อัตนัยข้อนี้นะครับก็เป็นการให้จัดทำงบพิสูจน์ยอดเงินฝากธนาคารตาม ยอดที่ถูกต้องนะฮะ คือไม่ได้สั่งให้ทำการบันทึกบัญชีใดๆนะฮะแค่ให้ทำงบพิสูจน์ยอดเท่านั้นเองนะครับดังนั้นก็คือ เราจะต้องทำสองฝั่งก็คือฝั่งกิจการกับฝั่งธนาคารแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยผลลัพธ์ ในยอดรวมของทั้งสองฝั่งนั้นมันจะต้องเท่ากันนะครับ ในโจทย์ข้อนี้เนี่ยให้ตัวเลขมาเลยว่าฝั่งกิจการนั้นมีตัวเงินที่ติดลบนะฮะแต่ฝั่งที่ ธนาคารแจ้งมานั้นเป็นตัวเลขที่ไม่ติดลบจุดที่ยากคือฝั่งกิจการเนี่ยเป็นตัวเลขที่ติดลบนะฮะ แล้วก็มีหัวข้อมานะฮะเท่ากับสามหัวข้อใหญ่ๆหัวข้อแรก รายการต่อไปนี้มีในใบแจ้งยอดเงินฝากแต่กิจการ ยังไม่ได้บันทึกบัญชีนะครับก็คือ เป็นข้อมูลที่ธนาคารแจ้งมานะฮะในเดือนสิงหาคมเนี่ยธนาคารส่ง bank statement มานะครับว่ามีรายการเกิดขึ้นกับธนาคารดังต่อไปนี้แต่กิจการยังไม่ทราบนะฮะมาทราบเอาตอนที่ได้รับใบแจ้งยอดนะฮะก็แปลว่ากิจการยังไม่ได้มีการบันทึกบัญชีใดแต่ธนาคารนั้นได้บันทึกบัญชีในฝั่งธนาคารแล้ว อีกหัวข้อหนึ่งหัวข้อที่สองก็คือว่าเขาบอกว่ารายการต่อไปนี้มีในกิจการแต่ไม่มีในใบแจ้งยอดธนาคารก็คือกิจการบันทึกบัญชีแล้วแต่ธนาคารยังไม่ได้มีการอัปเดตข้อมูลนะครับ และหัวข้อที่สามก็คือ ต่อไปนี้เป็นรายการที่กิจการบันทึกบัญชีแล้วแต่ธนาคารยังไม่ได้บันทึกบัญชี แต่ไอหัวข้อที่สามนี้เนี่ยมันเป็นรายการที่ เกิดขึ้นในเดือนก่อนก็คือเรากำลังจะทำงบพิสูจน์ยอดเงินฝากธนาคารเดือนสิงหาคม เรากำลังจะทำเดือนสิงหาคมนะฮะ ซึ่งสองหัวข้อแรกเนี่ย เป็นรายการที่บอกถึง ใครบันทึกใครไม่บันทึกในเดือนสิงหาคมแต่ ไอหัวข้อที่สามเนี่ยมันพูดถึงว่าก่อนสิงหาก็คือ กรกฎาคมเนี่ยหัวข้อที่สามบอกว่า ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะฮะมีรายการที่กิจการเนี่ยบันทึกแล้วอันนี้คือหัวข้อ ที่สามนะฮะ ก็คือ กิจการเนี่ยบันทึกแล้ว ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนะฮะแต่ ธนาคาร ไม่บันทึก ก็คือธนาคารยังไม่ได้บันทึกให้ถูกต้องนั่นเองนะฮะ อันนี้คือหัวข้อที่สาม ส่วนไอ้หัวข้อสองหัวข้อแรกเป็นอย่างนี้ฮะแยกออกมา หัวข้อแรกหัวข้อที่หนึ่งบอกว่า ธนาคารบันทึกแล้ว แต่กิจการ ยังไม่ได้บันทึก ส่วนหัวข้อที่สองบอกว่า กิจการบันทึกแล้วแต่ธนาคาร ยังไม่ได้บันทึกอย่างเงี้ยนะฮะเราต้องวิเคราะห์ เป็น สามย่อหน้าหรือสามหัวข้อนะฮะย่อวิเคราะห์อย่างนี้ก่อนนะครับ เมื่อเราวิเคราะห์อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาไล่ดูกัน ทำงบพิสูจน์ยอดนะครับไม่ต้องลงรายการปรับปรุงใดๆนะฮะ ทำงบพิสูจน์ยอดก็ เขียนชื่อร้านนะฮะ ร้าน เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะฮะ ก็ ทำงบพิสูจน์ยอด เงินฝากธนาคาร สำหรับวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับทำเดือนสิงหาคมนะฮะ คราวนี้ผมก็จะแบ่งออกเป็นสองฝั่ง แบ่งเป็นสองฝั่งนี่คืออะไรครับก็ฝั่งที่กิจการบันทึกกับธนาคารบันทึกนะครับ ฝั่งซ้ายผมจะให้กิจการบันทึก และฝั่งขวาคือธนาคารบันทึก มาดูฝั่งกิจการก่อนนะครับกิจการนั้นเป็นตัวเงินที่ติดลบนะฮะสำหรับ ในเดือนสิงหาคม สองพันเก้าร้อยสี่สิบ นะฮะ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ เมื่อมันติดลบผมจะใส่วงเล็บเลยนะฮะ ให้เห็นว่าค่ามันติดลบนะฮะ ส่วนธนาคารแจ้งยอดเงินฝากมามีเท่ากับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ตั้งที่ตัวเลขสองฝั่งนี้นะครับต่อไปเราก็มาอ่านกันทีละข้อทีละข้อกันนะครับแล้วก็ปรับให้มันถูกต้องนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ หัวข้อแรกก่อนเลยรายการที่ธนาคารบันทึกแต่กิจการยังไม่บันทึกดังนั้นถ้าเกิด เราทราบแล้วว่าธนาคารบันทึก อัปเดตแล้วกิจการก็ควรจะต้องอัปเดตตามที่ธนาคารอัปเดตด้วยนะฮะก็คือควรจะต้องไปแก้ไขฝั่งกิจการให้มันถูกต้อง เริ่มต้นตั้งแต่หัวข้อแรกนะฮะหนึ่ง เขาบอกว่าเงินฝากธนาคาร สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย ตัวเลขนี้เขากำลังจะบอกว่า ธนาคารได้มีการบันทึก ฝากเงินหรือเพิ่มยอดบัญชีเงินฝากให้คุณแล้ว สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย คือธนาคารบันทึกเพิ่มให้ เวลาที่กิจการยังไม่บันทึกแต่ธนาคารบันทึกเพิ่มให้เนี่ยเวลาเราเรียนการจะทำงบพิสูจน์ยอดเนี่ยมันไม่เคยมีหลักการตรงนี้นะฮะดังนั้นเราต้องพอเดาได้ว่ามันน่าจะเกิดจากการที่ เมื่อเดือนก่อนก็คือเมื่อเดือนก่อนคือเดือนอะไรฮะเมื่อเดือนก่อนก็คือเดือนกรกฎาคมกิจการเนี่ยเอาไปฝากแต่คงเอาไปฝากตอนสิ้นเดือนนะฮะ ดังนั้นธนาคารก็ยังไม่เคยบันทึกบัญชีให้แต่กิจการบันทึกแล้ว พอมาถึงเดือนสิงหาคมเนี่ยธนาคารก็เลยบอกว่าบันทึกให้แล้ว บันทึกเพิ่มให้ ดังนั้นหมายความว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ยมันเรียกว่าเงินฝากระหว่างทาง คือกิจการบันทึกแล้วแต่ธนาคารยังไม่บันทึกแล้วธนาคารมาบันทึกให้ในเดือนสิงหาคมก็คือเดือนนี้ แล้วเราจะต้องปรับปรุงไหมฮะ เราดูนะครับ เมื่อกิจการเคยบันทึกเพิ่มไปแล้ว แต่ ธนาคารยังไม่บันทึกเพิ่มแต่ธนาคารมาบันทึกเพิ่มให้ในเดือนสิงหาคมดังนั้นเมื่อเราเป็นกิจการเรารู้แล้วว่าธนาคารเพิ่มบัญชีเงินฝากเราเราไม่ต้องปรับปรุงแล้วเพราะว่าอะไรฮะเพราะเราเคยบันทึกมันแล้วตั้งแต่เดือนกรกฎาคมแล้วนะฮะ งั้นเราย้อนกลับไปดูนะฮะว่ามันจริงไหมอย่างที่ผมว่า ถ้าเราไปดูในหัวข้อที่สาม หัวข้อที่สามบอกว่ากิจการบันทึกบัญชีแล้วแต่ธนาคารยังไม่ได้บันทึกบัญชีในเดือนกรกฎาคมแล้วเขาก็บอกว่า ในเดือนกรกฎาคมนั้นหนึ่งเงินฝากธนาคาร สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย เป็นตัวเลขเดียวกันกับในหัวข้อที่หนึ่งเลย สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย เช่นกันงั้นก็แปลว่าที่ผมเดานั้นถูกต้องก็คือกรกฎาคมกิจการบันทึกแล้วแต่ธนาคารยังไม่บันทึกพอมาถึงสิงหาธนาคารบันทึกให้ ดังนั้นเราเคยบันทึกไปแล้วก็ไม่ต้องบันทึกแล้วเพราะว่าเราเคยปรับไปแล้วตั้งแต่เดือนที่แล้วนะดังนั้น สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย นั้น จะผ่านไปนะถือว่าไม่ต้องปรับปรุงใดๆนะครับ